ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ข้าพเจ้านายจีระพันธ์ พรหมกูล ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหมู่ม่นโพนโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยความเคารพ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านายจีระพันธ์ พรหมกูล เกิดวันที่ 9 กรกฎาคม 2534 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ภูมิลำเนา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษา จบจากโรงเรียนดงหวายดงขวาง ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จบจากโรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์ ระดับปริญญาตรี วิชาเอก ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติราชการวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 ด้านการสอน สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้แก่รายวิชาดังต่อไปนี้ 1. วิชาวิทยาศาสตร์ 2. วิชาประวัติศาสตร์ 3. วิชาอาเซียนศึกษา 4. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ 2. งานวิชาการ 3. ดูแลเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน 4. งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้าราชการและกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อความเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งประกอบด้วยจิตใจ ข้าพเจ้าประกอบคุณงามความดีด้วยความจริงใจ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธาในวิชาชีพ กระทำตนให้เป็นแบบอย่างต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เข้าร่วมการประชุมและความรู้ที่เกี่ยวกับการศึกษาอยู่เสมอ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ จิตวิทยาของความเป็นครู ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีในองค์กร ในชุมชน และสังคม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. การบริหารจัดการในชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศให้ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะ และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 3. พัฒนาตัวเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทั้งร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน 4. การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของเพื่อนร่วมงาน และข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือกับเพื่อนเต็มที่และเต็มใจ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ข้าพเจ้ามีความใส่ใจ และมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อออนไลน์ YouTube PowerPoint เกมการศึกษา เป็นต้น เพื่อเพิ่มความสนุกและน่าตื่นเต้นของเด็กนักเรียน